เรียนเชิญท่านพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะ
ครับ กลับขอบพระคุณครับ กับผมพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโน สมาชิกสปท ลำดับหนึ่งเก้าเจ็ด ก็ผมได้อ่านแผนการปฏิรูปประเทศ เรื่องนี้หลายเที่ยว ชื่อเรื่องเศรษฐกิจผู้สูงวัย แต่พอผมอ่านในเอกสาร ผมก็เริ่มงง ว่า มันจะเป็นเศรษฐกิจ ของผู้สูงวัยหรือเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงวัย ชื่อกับ เนื้อหามันจะตรงกันไหม ไอเห็นด้วยนะผมเห็นด้วยมาจากบ้านแล้วล่ะครับ แต่ผมอยากที่จะ มาขัดเกลาหรือเพิ่มเติมหรือมีข้อเสนอแนะ เพราะชื่อ จำเป็นฮะ สำคัญครับ อยู่ๆผมผมเองอำนวยนิ่มมโนจะไปเปลี่ยนชื่อเป็นณเดชน์เนี่ย มันคงไปไม่รอดฮะ ก็คงต้องใช้อำนวยต่อไป ในเนื้อเนี่ยผมดูแล้วมันกลายเป็นเรื่องของการไปส่งเสริม อุตสาหกรรม ที่จะต้องผลิตผลิตภัณฑ์ สำหรับผู้สูงวัย เป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงวัยสำหรับการให้บริการกับผู้สูงวัย จริงๆแล้วในเรื่องเศรษฐกิจของผู้สูงวัยเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงว่า ให้ผู้สูงวัย อยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณค่า ได้มีงานทำได้ทำงาน ทำงานได้ มีรายได้ เพราะอะไรครับ เพราะในอนาคตอันใกล้นี้ครับ แรงงานหนุ่มสาวเราจะลดลง แล้วมันก็จะเป็นปฏิปักษ์ กันกับการที่ใช้แรงงานหนุ่มสาว จำเป็นจะต้องพึ่งพิงแรงงานผู้สูงวัย เมื่อสักครู่กรรมาธิการก็พยายามอธิบายให้ฟังยกตัวอย่างยกตัวเลขมาให้เห็น ขณะนี้เรามีผู้สูงวัยอยู่ประมาณสิบกว่าล้านคน ตกงานอยู่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หกเจ็ดล้านคนในประมาณยี่สิบปีข้างหน้าเราจะมีผู้สูงวัยประมาณ ยี่สิบล้านคนในขณะที่คนหนุ่มสาวจะน้อยลง จะด้วยด้านการสาธารณสุขด้านการแพทย์เราเจริญขึ้น ครอบครัวยุคปัจจุบัน ไม่นิยมมีบุตรหรือมีบุตรน้อยก็ตาม ดังนั้นข้อแรกที่ผมจะฝากกับ คณะกรรมาธิการก็คือ เป้าต้องชัดเจนครับ ถ้าหากว่าแผนการปฏิรูปยิงไม่โดนเป้า ไม่เข้าเป้า หรือเข้าเป้าแต่ไม่เข้าวงกลม แผนนี้ก็จะเสียหาย เรื่องแรกที่ผมจะนำเรียนครับเรื่องเศรษฐกิจผู้สูงวัย ตามแผนการปฏิรูปนี้ คงหนีไม่พ้นครับ ต้องให้น้ำหนักต้องทิ้งน้ำหนักเมื่อจะเอาเขามาทำงานเอาเขามาใช้แรงงานแทนคนหนุ่มสาว ท่านต้องเน้นเรื่องสุขภาพ หนีไม่พ้นนะ ผู้สูงวัยคือคนที่อยู่มานาน ทำงานมานาน ใช้งานมานาน สึกหรอแล้วครับ ต้องเปลี่ยนอะไร ต้องซ่อมต้องทำสีต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็แปลว่า สุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญอันดับหนึ่งฮะ ถ้าเขาไม่มีศักยภาพที่จะทำงานได้ เขาต้องเป็นผู้สูงวัยประเภท ติดเตียง เป็นภาระ เป็นภาระทั้งรัฐและครอบครัว ผมมีตัวอย่างครับ เพื่อนบ้านผมเองครับ เป็นผู้สูงวัย กว่าผมเล็กน้อยผมเองเป็นผู้สูงวัยนะครับแม้ว่าหน้าตาจะอย่างนี้ ไม่น่าเชื่อ ผมถามเพื่อนบ้านว่า หลงหลงลืมลืมแล้วทำไมไม่ซื้ออาหารเสริมซื้อฟิตออยล์มาทานซะบ้างล่ะ เขาบอกว่าเขามีครบมีเยอะเลยที่บ้าน ทำไมไม่ได้ผลหรือไง เขาบอกว่าลืมกิน เพราะเขาขี้ลืมไง ผมบอกว่าทางนี้เอางี้ไหมล่ะเอาเบอร์โทรศัพท์มาแล้วเดี๋ยวผมโทรเตือนเวลาจะกิน จำเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้จบครับ ผู้สูงวัยคนนี้คงเอามาใช้แรงงานไม่ได้อีกแล้ว งั้นเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องอันดับหนึ่งอะ ถ้าไม่ส่งเสริมนะครับอย่าหวังเลยว่าผู้สูงวัยคนนั้นจะเป็นผู้สูงวัยประเภทติดสังคม ติดบ้านนั่นก็หนักไปแล้วครับต่อไปก็ต้องติดเบาะติดที่นอน แล้วสุดท้ายคือติดเชิงตะกอนครับ ที่ผมเน้นเรื่องสุขภาพเพราะว่าถ้าสุขภาพดี สำหรับผู้สูงวัย แล้วต่อไปเราก็จะสร้างงานให้เขา ในเรื่องของผู้สูงวัย PowerPoint ผมไม่ออกสักชุดหนึ่งเลยครับ ผมขออนุญาตไปแล้วครับมีทั้งหก หกแผ่นนะครับ เออไปเรื่องสุขภาพเลยครับ ในเรื่องของสุขภาพของผู้สูงวัยครับในแผน จะต้องชัดเจนครับว่าต้องนำนโยบายประชารัฐ ไม่ใช่ประชานิยมฮะ ประชานิยมนั้นทำให้รัฐเสียหาย ประชารัฐก็คือทั้งภาครัฐและเอกชน จะต้องมีส่วนร่วม จะต้องมีส่วนร่วมกันกับสังคมผู้สูงวัยครับ ส่วนร่วมเป็นยังไงฮะด้านแรกครับด้านสุขภาพของผู้สูงวัย รัฐจะต้องเป็นผู้นำ เอกชนต้องเป็นผู้ตาม เป็นไงครับ รัฐจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพอนามัยของประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงวัยอย่างจริงจัง เพราะอะไรเขาเสื่อมแล้วเสียแล้วต้องเปลี่ยนอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรงพยาบาลภาครัฐครับผมขออนุญาตให้ดูตัวอย่างตัวอย่างครับ ไม่ใช่เอาเรื่องส่วนตัวมาอภิปราย ปัจจุบันโรงพยาบาลโรงพยาบาลดังๆโรงพยาบาลของรัฐออกนอกระบบเยอะ พูดกันตรงๆว่าต้องหาเลี้ยงตัวเอง คุณแม่ผมเป็นแค่ โรคแผลกดทับ ที่แผ่นหลังฮะ ตรงก้นกบฮะ รักษาอยู่โรงพยาบาลต่างจังหวัดก็เป็นโรงพยาบาลระดับศูนย์นะครับเกือบปี ไม่ดีขึ้นผมเอาเข้ากรุงเทพ มาอยู่โรงพยาบาลดังโรงพยาบาลหนึ่งในกรุงเทพ อยู่มาก็หลายเดือน จ่ายตรงครับผมเบิกได้ครับเพราะเป็นคุณแม่ผม ต้องเสียเดือนหนึ่งแสนกว่าบาท เขาบอกว่าแผลกดทับเป็นศัลยกรรมตกแต่ง ไม่ใช่ป่วย ไม่ใช่ป่วยครับ ประหลาดไหมครับ เบิกไม่ได้เกือบทั้งหมดฮะแม้กระทั่งผ้าก๊อซปิดแผล เดือนละแสนกว่าบาทนะยืมมาเจ็ดเดือนเก้าแสนแล้วมั้งครับ งั้นรัฐจะต้องไม่ให้เกิดโอกาสเกิดข้ออ้างต้องดูแลเรื่องสุขภาพต้องรับผิดชอบรัฐต้องเป็นผู้นำเรื่องสุขภาพ ต่อไปในเรื่องของการสร้างงานครับ เมื่อกี้ตัวเลขผมพูดไปแล้วนะครับว่าวันนี้เรามีสิบกว่าล้าน ว่างงานอยู่ประมาณเจ็ดล้าน ในไม่กี่ปีข้างหน้าจะว่างงานประมาณสิบล้าน ถ้าเราไม่เตรียมความพร้อม นำผู้สูงวัยที่มีสุขภาพดีตามข้อที่หนึ่งนะครับ เราแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพได้แล้ว เราต้องจัดเข้ามาเข้าระบบงานครับ ต้องจัดประเภทงานให้เหมาะสม ลักษณะงานต้องเหมาะสม กับความรู้ความสามารถและประสบการณ์ ช่วงเวลาการทำงานสถานที่ทำงานทำจากบ้านไปส่งเป็นชิ้น หรือจะมาทำที่ทำงานก็แล้วแต่ เครื่องมืออุปกรณ์ในการทำงาน ค่าตอบแทน ต้องชัดเจนครับ เศรษฐกิจผู้สูงวัยต้องอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ไปไป ไปทำบ้านเพื่อผู้สูงวัยไปทำลิฟต์เพื่อผู้สูงวัยไอ้นั่นอุตสาหกรรมเพื่อผู้สูงวัยมันคนละเรื่องครับ ชื่อกับเนื้อต้องไปด้วยกัน ให้ผู้สูงวัยที่มีประสบการณ์ด้านคอมพิวเตอร์นั่งใช้นิ้วฮะ ไม่ใช่ให้ถือกระบองไปเป็นรปภ นี่ตัวอย่าง และตัวอย่างพันอย่างนี้เราเห็นมาเยอะครับอย่างเช่นในกลุ่มสหภาพยุโรป อี ยู เขาชัดเลยครับ เขาบอกว่าแรงงานห้าคนต้องมีผู้สูงวัยสองคน กับ อาชีพประเภทนี้ สำหรับอาชีพประเภทนี้แรงงานห้าคนมีผู้สูงวัยได้เพียงคนเดียว เราทำไม่ได้หรอครับ เราให้มันชัดเจนอย่างนี้ไม่ได้หรอครับ ขอ powerpoint ครับ powerpoint เรื่องแรงงานห้าคนนะ ตัวอย่างครับ เราเขียนไว้เลยครับว่าถ้าเป็นอาชีพประเภทนี้ แรงงานห้าคนให้มีแรงงานผู้สูงวัยที่ไม่เกินหกสิบห้าปีหนึ่ง ไม่เกินเจ็ดสิบปีหนึ่ง มันก็จะเฉลี่ยไปตามสัดส่วน ของแรงงาน ในเอกสารการศึกษาตรงนี้ไม่มีครับขออีกนิดเดียวครับ ปัญหานี้ปัญหาใหญ่เลยครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ น้ำท่วมหนัก ผมเองต้องออกไปช่วยน้ำท่วม ในเขตปริมณฑลครับผมจะไม่บอกว่าเป็นที่ไหน เดี๋ยวจะทราบว่าเป็นปทุมธานี บ้านหลังหนึ่งครับ มีคนแก่นั่งอยู่ชานชาลาบ้าน ในตารอความช่วยเหลืออยู่กับสุนัขตัวหนึ่ง ผมกับลูกน้องต้องไปแบกลงมาจากบ้านแล้วถามว่าลูกหลานไปไหน คำตอบคือลูกหลานไปอยู่เช่าคอนโดอยู่ในกรุงเทพ ทิ้งแม่เฝ้าบ้านกับสุนัขตัวหนึ่ง ผมกำลังพูดถึงผู้สูงวัยที่ถูกทอดทิ้ง สังคมไทยมีจุดแข็งอยู่จุดหนึ่งครับก็คือ ความผูกพันระหว่างสถาบันครอบครัวพ่อแม่ลูก ผมขออนุญาตนำไว้เป็นสิริมงคลครับ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงปกครองประเทศแบบพ่อปกครองลูก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์ปัจจุบัน จะปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์ของมหาชนชาวสยามก็คือเพื่อลูกทุกคน หน้าที่พลเมืองดีเด็กดีสิบประการ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนาในข้อห้าจะยึดมั่นกตัญญู มันหายไปไหนหมดฮะ เมื่อสักครู่ท่านครุจิตนาครทัพขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านบอกว่าท่านไม่อยากเห็นเลยครับ บ้านพักตากอากาศ นิคมบางปู แล้วแย่งกันไปอยู่ ไปทิ้งคนแก่ไว้นั่นสังคมยุโรปสังคมตะวันตก เราไม่ต้องการครับ ใครมีหน้าที่ตรงนี้แหละครับ ในแผนการปฏิรูปนี้จะต้องยึดโยงกันกับกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นำจุดแข็งของสังคมไทยของครอบครัวไทยกลับมาใหม่เลยครับ สร้างความรู้สึก จะยึดมั่นกตัญญู ถ้าครอบครัวดูกันดี พ่อแม่ดีมีสุขภาพดี มีฟิตออยล์อยู่แล้วมีอาหารเสริมอยู่แล้วแต่ลืมกิน ลูกคอยเตือนให้กิน ก็จะจำได้ ไม่เป็นอัลไซเมอร์ สามารถไปทำงานได้ต่อไปในเรื่องการสร้างงาน ประชารัฐครับ รัฐกับ เอกชน ร่วมกันรับผิดชอบในแผน เท่านั้นแหละครับ เศรษฐกิจของผู้สูงวัยก็จะดีขึ้น เวลาประกวดนางงามครับ เกือบทุกเวทีครับเวลาเขาถามว่า มีข้อคิดยังไงนางงาม ก็จะตอบว่า สวยอย่างมีคุณค่า แผนการปฏิรูปนี้ผมขอให้ทำให้ แก่อย่างมีคุณค่าครับ ให้เป็นมะพร้าวห้าว ยิ่งแก่ยิ่งมัน ไม่ใช่กลายเป็นติดบ้าน แล้วต่อมาติดเตียงแล้วต่อไปติดเชิงตะกอน จริงอยู่ครับวาระสุดท้ายของผู้สูงวัย คงไปต่อไม่ได้ เมื่อเครื่องมันรวนหมดทุกระบบแล้ว แต่ก่อนที่จะไปถึงณจุดนั้นสังคมจะต้องดูแลผู้สูงวัยให้เป็นคนแก่อย่างมีคุณค่า สุดท้ายครับ ผมขอกราบขอบพระคุณ ขอให้กำลังใจ และจะขอบพระคุณมากยิ่งขึ้น ถ้าหากว่าคณะกรรมาธิการ จะได้นำสิ่งที่กระผม เสนอ สิ่งที่กระผมเพิ่มเติมเสริมแต่ง เข้าไปในแผนการปฏิรูป เพื่อให้ครบถ้วนสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ครับขอบพระคุณด้วยความจริงใจครับ
ขอบพระคุณค่ะต่อ